สวัสดีค่ะ จากร้าน Make Race Shop ค่ะ วันนี้รีวิวสินค้านะคะ กับตัว Push Start Remote สั่งสตาร์ทพร้อมด้วย Smartphone Control นะคะ ติดตั้งกับรถ Isuzu D-Max ค่ะ นี่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูฟังก์ชันการทำงานแรกกันนะคะ เป็นระบบ Keyless นะคะ เพียงถือตัวรีโมทนะคะ เดินเข้าใกล้ตัวรถ รถจะทำการคลายล็อกให้อัตโนมัติค่ะ ถือเข้าใกล้นะคะ สังเกตจากสัญญาณไฟเลี้ยวเมื่อสักครู่นะคะกระพริบเตือนรถทำการคลายล็อกให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าถือตัวรีโมทนะคะ เดินออกห่างจากตัวรถค่ะ รถก็จะทำการล็อกให้อัตโนมัติเช่นกันนะคะ สังเกตจากไฟเลี้ยวเมื่อสักครู่นะคะกระพริบรถล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ฟังก์ชันต่อไปนะคะ นอกจากตัวรีโมทเป็นระบบ Keyless แล้วนะคะ ยังสามารถ สั่งงานผ่าน smartphone control ก็ได้เช่นกันนะคะ ในกรณีที่ลืมรีโมทรีโมทหาย หรือว่าถ่านรีโมทหมด สามารถใช้ smartphone control กดล็อกคลายล็อกได้เลยค่ะ test จากหน้าจอนะคะ เป็นคลายล็อกค่ะ สังเกตจากที่ไฟกระพริบเมื่อสักครู่นะคะคลายล็อกเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ล็อกค่ะ ค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ยังสามารถนะคะ สั่งสตาร์ทได้ด้วยรีโมทและก็สมาร์ทโฟนได้เช่นกันนะคะ เรามาดูการสั่งสตาร์ทจากตัว รีโมทกันก่อนนะคะ เพียงกดที่ปุ่มล็อกนะคะค้างไว้ค่ะ รถทำการคลายล็อกให้รถทำการเป็นสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ อันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์ภายนอกรถด้วยรีโมทนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะในกรณีที่รถจอดตากแดดร้อนๆนะคะ ลูกค้าอยากจะสตาร์ท warm แอร์นะคะ ก็สามารถกดสตาร์ทจากภายนอกรถได้เลยค่ะ สะดวกสบายมากๆ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ยังสามารถใช้ smartphone control ร่วมได้ด้วยนะคะ สตาร์ทเครื่องแล้วเป็นดับเครื่องผ่านสมาร์ทโฟนนะคะ ค่ะ กดปุ่มค้างไว้รถดับเครื่องยนต์ให้เป็นที่เรียบร้อยเช่นกันนะคะ การใช้งานสะดวกสบายมากๆนะคะ นอกเหนือจากตัวสมาร์ทโฟนแล้วก็ตัวรีโมทแล้วนะคะ ภายในตัวรถนะคะ ยังติดตั้งเป็นตัว Engine Start ให้นะคะเอารูปสวยงามแทนตัว กุญแจเดิมรูกุญแจเดิมไขสตาร์ทนะคะ อันนี้ติดตั้งเป็นปุ่ม Start Stop แทนค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน Make Race Shop ได้ทั้งสองสาขานะคะ ตอนนี้สินค้าจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ